ถ้าพี่หาเจอว่าเหรียญอยู่ในแก้วไหน วันนี้พี่ต้องเต้นกับมิ้น
ถ้าหาเจอเหรอ
ถ้าหาเหรียญเจอ พี่ต้องถ่ายคลิปเต้นกับมิ้น
ไหนเหรียญ ไม่มีสักอันเลย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี ไม่เห็นมีอะไรเลย
แล้วนี่อะไร
เต้นอะไรบอกก่อน
พี่ไม่ตกใจเลยเหรอที่มันมีเหรียญอยู่ในแก้วนี้อ่ะ
ไม่มีมิ้นจะแกล้งเราฝ่ายเดียวไม่ได้ มิ้นเราต้องเต้นอะไรบอกก่อน
มินไม่รู้มินไม่ได้คิดมินแค่จะแกล้งพี่ด้วยอันนี้เฉยๆ
ไม่มีนะ ไม่ต้องเต้นเลย
จะไม่มีได้ไงอุตส่าห์ติดกาวทุกคนคลิปแกล้งวันนี้มินทำเนียนมากนะเนี่ยไม่เห็นเหรียญเลย
มิ้นนะครับ จริงจริงเออใช่
จริงๆมันควรจะเนียนมากด้วยซ้ำเนี่ย
เออ นี่นี่เอางี้ เอา reaction ที่มันควรเป็นแล้วกัน โอเค เอาแบบอุดมคติเลยนะ แบบที่น่าจะเป็น
โอเค โอเค ถ้าพี่หาเหรียญเจอพี่ต้องเต้นกับมินวันนี้
<laughs> นี่ อันนี้มีเหรียญแอบซ่อนไว้แล้วใส่แก้วใสใครก็เห็น สองอันเนี้ย เราเปิดพร้อมกันมันไม่มีอยู่แล้ว เฮ้ย โคตรเนียนนะมิ้น เฮ้ยเฮ้ยอย่าจี้
พอแล้วอ่ะเนี่ย
อันนี้เวอร์ชันสองนะครับ ลงด้วยลงด้วยอีกคลิปหนึ่ง
ไม่เอา ไม่ลง
ลง
ไม่ลง <laughs> ไม่ลงแดะ